สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ desk setup EP 14 นะครับที่ผมนอนแบบนี้นะครับไม่ใช่อะไรนะคือผม อยากจะมาชวนคุยนะครับในวันเรื่องของวันนี้ว่าเก้าอี้หลายคนเนี่ยเอนนอนได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราเคยใช้การเอนนอนในการช่วยเราจัดสายไฟหรือเปล่านะครับน่าจะมีหลายคนสงสัยนะครับมันจะไปช่วยในการจัดสายไฟยังไงนะครับต้องบอกเลยครับว่าการที่จะใช้ฟีเจอร์นี้ให้คุ้มค่านะครับเราควรจะใช้คู่กับโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าของเรานะครับเพราะว่าบางทีการที่เราจะเก็บสายไฟให้เนียนเอาไว้ใต้โต๊ะเนี่ยเราก็ต้องก้มลงไปทำใช่ไหมครับแต่ว่าเรามีโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าเรามีเก้าอี้ที่เอนได้นะครับเราก็ปรับโต๊ะขึ้นมาแล้วก็เอนลงไปทำนะครับเหมือนช่างซ่อมรถเลยนะครับช่างซ่อมรถที่เขาแบบนอนลงไปบนแผ่นนะครับแล้วก็สไลด์เข้าไปซ่อมรถเวลาที่ซ่อมใต้ท้องรถอะไรต่างๆนะครับก็จะได้ไม่เมื่อยอีกด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คล้ายๆกันเลยครับเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับขั้นตอนแรกครับเราต้องกดโต๊ะของเราขึ้นให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่115เซนนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้ขึ้นสูงสุด115เซนแล้วนะครับตรงนี้ก็มีสายไฟกองนี้นะครับที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บนะครับถ้าผมต้องก้มลงไปอย่างเงี้ยมันก็ทำได้นะครับถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้นะแต่ว่ามันจะเมื่อยไงถ้าเราเก็บหลายจุดอะไรเงี้ยมันก็จะเมื่อยนะครับวันนี้ผมเลยพามาดูนะครับวิธีการใช้งานฟีเจอร์นี้นะครับอย่างแรกนะครับให้เช็คเก้าอี้ด้วยนะครับถ้าเก้าอี้ของคุณเนี่ยปรับสูงสุดเอาไว้นะครับก็ควรจะปรับลงให้สุดก่อนนะครับเพื่อที่ทำให้การเอนของคุณเนี่ยมันเข้าไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะถ้าคุณเอนไม่สุดเนี่ยมันชนอย่างเงี้ยของผมก็ชนใช่ไหมมันจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราปรับก้านต่ำสุดนะครับแล้วคุณก็เอนลงไปมันจะเอนเข้าได้สบายเลยครับแล้วคุณก็มาเก็บสายไฟใต้โต๊ะของคุณแบบนี้นะครับก็จะทำให้การเก็บสายไฟของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ easy มากยิ่งขึ้นนะครับผมเข้าใจนะเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เก็บสายไฟโต๊ะตลอดนะครับบางทีที่เราแบบว่ามีของใหม่มาบนโต๊ะแล้วมันมีสายไฟอย่างเงี้ยอย่างเช่นเมาส์คีย์บอร์ดอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องมาจัดสายไฟใหม่ข้างใต้โต๊ะใช่ไหมการที่เราต้องก้มทุกครั้งเนี่ยมันก็เมื่อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้แบบนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมจัดได้ทั้งวันอ่ะเนี่ยผมให้ผมทำแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยล็อกสายต่างๆนะครับดูนู่นดูนี่นะฮะทำได้สบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้ปวดหลังปวดคออีกด้วยนะเป็นข้อดีสำหรับเก้าอี้ที่สามารถปรับเอนได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีโต๊ะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับถ้าใครที่ไม่ได้มีโต๊ะปรับไฟฟ้าทำยังไงก็อาจต้องก้มใช้งานไปก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีเก้าอี้ที่แบบเตี้ยได้ขนาดนั้นเนาะหรือว่าบางทีที่มันเตี้ยเกินไปมันก็ทำงานยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรหาจุดที่พอดีเนาะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นไอเดียต่างๆของใครทุกๆคนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างหนึ่งที่ผมฝากไว้เลยนั่นก็คือการเก็บสายไฟต่างๆนะครับผมแนะนำให้หาตัวล็อกนะครับจะเป็นตัวล็อกสายไฟที่สามารถปรับความแน่นได้นะครับก็คือมันจะมีเขี้ยวเนาะแล้วก็สามารถปรับล็อกได้เนี่ยมาใช้งานในการจัดสายไฟนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะพึ่ง cable tray อะไรต่างๆเนี่ยไม่เพียงพอนะครับมันก็ไม่สามารถทำให้สายไฟเป็นระเบียบได้เพราะว่าบางจุดที่เราต้องแบบลายสายไฟมาอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากนะครับแล้วก็ผมแถมอีกทิปแล้วกันก็คือวิธีการจูนสายไฟให้พอดีสำหรับโต๊ะของเราเนี่ยควรจูนยังไงนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครที่เป็นโต๊ะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟเนี้ยเส้นเดียวออกมาอย่างนี้นะครับแล้วอยากจะจูนให้มันพอดีเนี่ยผมแนะนำว่าควรปรับความสูงของโต๊ะเนี่ยไปเป็นระดับสูงสุดที่คุณใช้ไม่ใช่ของโต๊ะที่ทำได้นะเป็นระดับสูงสุดที่คุณใช้นะครับให้เหลือสายไฟตรงนั้นอ่ะหย่อนลงมาแล้วก็ต่อไปที่ ปลั๊กไฟนะครับให้มีความตึงที่พอดีนะครับอย่าตึงมากเกินไปนะแล้วก็อย่าหย่อนเกินไปนะครับเพราะว่าบางทีพอสูงสุดแล้วหย่อนไปหน่อยเนี่ยพอคุณเอาต่ำสุดเนี่ยมันจะหย่อนลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาให้มันไม่หย่อนจนเกินไปนะครับในระดับที่คุณใช้นะแล้วพอคุณล็อกสายไฟเสร็จปุ๊บมันจะได้สายดีนะครับแล้วก็ไม่เกะกะพอคุณปรับโต๊ะต่ำสุดเนี่ยมันก็จะหย่อนลงมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของคุณก็จะมีสายที่น้อยแล้วก็ไม่หย่อนแบบวางโดนพื้นอะไรต่างๆนะครับก็จะดูสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยที่สายยาวหน่อยนะครับแล้วอยากลายเก็บเนี่ยผมก็ทำได้นะเอาสายของคุณนะครับมาล็อกกับข้างบนใช่ไหมแล้วก็ลายสายเข้าไปกับที่ท่อข้างๆของโต๊ะปรับระดับเนี่ยโอ้โหอันนี้ผมบอกเลยว่าก็จะเนียนมากขึ้นไปอีกนะครับก็ลอง adapt ใช้กันดูนะครับว่าแต่ละคนมีปลั๊กไฟวางอะไรยังไงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับปลั๊กไฟของแต่ละคนด้วยนะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียในการจัดสายไฟในการนำเก้าอี้เนี่ยไปใช้ในการจัดสายไฟนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าเป็นทิปเล็กๆที่เราก็ต้องแบบประสบพบเจอจากการใช้งานจริงๆก่อนนะครับถึงจะมาแนะนำกันได้นะครับก็ใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพูดคุยที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ